สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุกอีกครั้งนะคะ กับช่อง ฟอร์ดโปรดี by นุกค่ะ วันนี้ค่ะนุกจะพามาชมรถที่เป็นแค็บนะคะ ยกสูงค่ะ รุ่น XL Plus นะคะ เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่เป็นโมเดล Next Gen กันนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาของเขาค่ะจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นกับเก้าพัน บาทนะคะ มีจำหน่ายเฉพาะเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์ manual เท่านั้นนะคะ ขนาดของเครื่องยนต์ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เทอร์โบกันค่ะ มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้าง เชิญค่ะสำหรับการตกแต่งทางด้านหน้าเลยนะคะ ที่เราเห็นกันแบบนี้ค่ะ ต้องบอกค่ะว่าคันนี้ค่ะมีการแต่งเปลี่ยนชุดกระจังหน้าใหม่กันมานั่นเองค่ะ ซึ่งกระจังหน้าเดิมค่ะ เราก็จะถอดออกแล้วก็เปลี่ยนชุดนี้ทั้งชุดเลยนั่นเองค่ะ ตรงกลางค่ะใช้คำว่า Ford แบบนี้เลยนะคะ ด้านในค่ะ จะเป็นสีดำนะคะที่มีผสมเหมือน glitter นะคะแบบวิบๆนิดนึงนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นั่นเองค่ะ ยังคงมีเอกลักษณ์ของตะแกรงรังผึ้งนะคะ แล้วก็มีช่องระบายความร้อนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นั่นเองค่ะ เพื่อเน้นในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีเวลาที่เราขับรถเร็วๆกันนั่นเองนะคะ ทางด้านบนค่ะ จะมีไฟนะคะที่มีการติดตั้ง สาม จุดแบบนี้เข้ามาให้นะคะ ซึ่งตัวไฟค่ะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอาจจะต่อไฟหรือไม่ต่อไฟก็ได้เช่นกันค่ะ ขยับมานะคะที่เราเห็นค่ะทางด้านนี้เลยนะคะ นี่ก็คือจะมีการแต่งในเรื่องของตัวสติกเกอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งสติกเกอร์ที่แต่งนะคะ เราจะตัดเป็นสีดำด้านเข้ามานั่นเองค่ะ ชุดไฟหน้านะคะที่เรามีการเห็นค่ะ ตรงนี้มีการเปลี่ยนไฟหน้านะคะ เป็นแบบอัปเกรดขึ้นมาค่ะ กรอบครอบตานะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ด้านในนะคะจะไม่ได้ทำเป็นสีนั่นเองค่ะ ซึ่งลูกตานะคะ เวลาที่เราเปิดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองปกติตามตัวรถกันนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าสวยงามมากเลยนะคะ ทางด้านข้างค่ะที่เห็นเป็นแถบส้มๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นไฟที่วิ่งกันนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเหมือนไฟกลางวันนะคะ ที่เราใช้งานกันค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ ไล่มาแถบนี้ค่ะ จะมีการตกแต่งนะคะ ที่เป็นคิ้วล้อ หก นิ้วพร้อมหมุดมาให้แบบนี้เลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ยางค่ะมีการเปลี่ยนนะคะ จากเดิมของรุ่นนี้ค่ะ ก็คือเราจะใช้มาเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้วเข้ามาให้ค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้ค่ะมีการเปลี่ยนทั้งแม็กและยางเข้ามาให้นะคะ ซึ่งยางที่เราใช้ค่ะ เราจะใช้เป็น Monster เอ ที สาม กันนั่นเองนะคะ นั่นก็คือจะเป็นยาง All Terrain นั่นเองค่ะ วิ่งได้ดีทั้งทางเรียบและทางขรุขระนะคะ ขนาดของหน้ายางค่ะที่เรามีการเปลี่ยนมานะคะ ไซส์จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด กันนะคะ ก้านของตัวแม็กก็คือจะเป็นของ Oasis มานั่นเองค่ะ ทางด้านนี้นะคะ การตกแต่งค่ะของรุ่นที่เป็น XL Plus นะคะ เดิมๆเลยค่ะ จากโรงงานก็คือจะใช้เป็นสีดำด้านในการตกแต่งทั้งหมดนั่นเองค่ะ เพราะงั้นตัวครอบตรงนี้ก็จะเป็นดำด้านนะคะ รวมถึงมือจับด้วยค่ะ แต่ว่ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้มีการแต่งทางด้านบนนะคะ ก็คือจะแต่งแหลกหลังคานะคะ ที่เป็นสีดำด้านแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ทางด้านหลังด้านนี้เลยนะคะ ที่เห็นกันชัดเจนเลยค่ะ ก็คือมีการติดตั้งที่เป็นโรลบาร์เหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander เข้ามาให้ค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะมีในส่วนของตัวมือจับนะคะ แล้วก็มีห่วงสำหรับการยึดค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือมัดเชือกในการใช้งานได้นั่นเองค่ะ ระวังในเรื่องของสิ่งของตกนะคะ การวาง ตำแหน่งของโรบาร์ค่ะ ต้องบอกว่าตำแหน่งตรงนี้ค่ะ เราวางนะคะกับจุดยึดที่ฟอร์ดมีมาให้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะก็คือไม่ต้องเจาะกระบะท้ายของเราเลยนั่นเองค่ะ วางบนตัว บาร์เสริมขอบกระบะที่มีมาให้ตรงนี้นะคะ ด้านหลังมีการติดตั้งครอบไฟท้ายมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ เดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ยจะไม่มีกันชนท้ายนะคะ แต่ว่าเราก็ติดกันชนท้ายเข้ามาให้ค่ะ ซึ่งเป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ เป็นงานของ Outlander เข้ามาให้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วก็ทางด้านล่างค่ะ จะมีห่วงแดงนะคะสำหรับการลากจูงค่ะ ติดเข้ามาให้ทั้งสองฝั่งนั่นเองค่ะ ฝาท้ายกระบะนะคะ ที่เห็นสะดุดตาแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ ก็คือเราจะติดสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ลากจากด้านหน้ามาถึงทางด้านหลังเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็โลโก้มีขนาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะต้องบอกว่าสอดรับกันสวยงามจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมีการย้ายตำแหน่งจากหัวเก๋งเข้ามาไว้ทางด้านนี้แทนนะคะ คำว่า Ranger ค่ะที่เราเห็นทางด้านนี้นะคะ จะมีการตกแต่งค่ะที่เป็นสติกเกอร์ค่ะ จะใช้เป็นสติกเกอร์สีดำด้านเข้ามาเช่นกันนะคะ เดี๋ยวนุกให้ดูงานใกล้ๆกันค่ะว่าเป็นยังไง สำหรับการตกแต่งนะคะรถที่เต็มๆคันมาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดก็ตามค่ะ สนใจในการแต่งแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามนุกได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หก หนึ่ง หก สี่ หรือติดต่อในส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็ได้เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ รวมถึง คิว อาร์ Code ไว้ให้นะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการดูรุ่นอื่นๆค่ะ ที่นุกมีการทำคลิปนะคะ สามารถรับชมนุกได้ค่ะกับช่อง ฟอร์ด โปรดี by นุกนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าค่ะ ว่าจะไปชมรุ่นไหน สวัสดีค่ะ